สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคอนโดซิตี้รีสอร์ทกันอีกครั้งแล้วนะคะ
และวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์งาน Event วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มกราคมที่ตรงกับเสาร์อาทิตย์นี้ด้วยค่ะ
ห้องที่พาไปดูห้องแรกจะเป็นห้องแบบ one bedroom นะคะ ราคาห้องเปล่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าทางลูกค้าอยากได้ห้องตกแต่งแบบในคลิปนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ แถมถ้าจองในงาน Event ยังได้ทีวี ห้าสิบห้า นิ้วไปด้วยนะคะ มากันที่ห้องแบบ two bedroom นะคะ ห้องนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรค่ะ ห้องเปล่าจะอยู่ที่ สองจุดแปด ล้านบาท ถ้าลูกค้าอยากได้ตกแต่งแบบในคลิปนี้จะอยู่ที่ สามจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ห้องทั้งสองแบบที่พาไปรับชม เราฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ด้วย รวมทั้งประตู digital door lock ให้ด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถมารับชมห้องตัวอย่างได้ก่อน หรือ walk in เข้ามาดูในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มกราคมนี้ได้เลยนะคะ หรือติดต่อเบอร์โทรข้างบนได้เลยค่ะ